อ๋อคนต่อไปคำถามว่าไงครับเนี่ย คำถามไม้ผลขยายผลช่วงนี้แคลเซียมช่วยขั้วเหนียวจริงไหม อ๋อพอดีเลยครับผมตรงหน้าผมนี้นะครับ ไม้ผลผลไม้ช่วงนี้นะครับช่วงให้ผลผลิตช่วงขยายผลไม่ว่าจะเป็นในทุเรียนมะม่วงฝรั่งลำไยมังคุดหรือไม้ผลอื่นๆนะครับขั้วเหนียวเนี่ยสำคัญมากๆหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการขั้วเหนียวเนี่ยต้องมาจากแคลเซียมเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับขั้วเหนียวเนี่ยต้องมาจากโบรอนซึ่งเป็นธาตุที่พืชกินได้ยากมากเนื่องจากโบรอนนะครับมีประจุเป็นลบดังนั้นจึงหากินในดินไม่ได้เพราะในดินมีประจุลบเช่นกันนะครับเวลาน้ำไหลมาเนี่ยก็จะพาไปหมดในดินก็เลยไม่มีนะครับพืชเลยกินไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับลูกค้าทางใต้ผมเนี่ยอยู่ในจุดที่บริเวณน้ำท่วมหรือเป็นพวกสวนมะพร้าวสวนปาล์มสวนผลไม้ที่มีน้ำผ่านเนี่ยสังเกตดูเลยครับผลไม้เนี่ยหรือไม้ผลจะร่วงดอกจะร่วงผลจะร่วงก็เพราะว่ามันขาดโบรอนนั่นเองครับดังนั้นนะครับวิธีการให้โบรอนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการให้ทางใบการให้ปุ๋ยทางใบที่ดีนะครับต้องอยู่ในรูปที่พืชกินได้ก็คือโบรอนที่อยู่ใน Eco Plus ตรงหน้าผมนี่แหละครับเพราะว่าถ้าเป็นโบรอนของเจ้าอื่นนะครับผมไม่แน่ใจจริงๆส่วน Eco Plus จะเป็นโบรอนที่สามารถเกาะติดได้ดีไม่ขัดกับประจุบนใบพืชนะครับซึ่งเป็นประจุลบไม่อย่างนั้นโบรอนจะผลักจากกันนะครับไม่สามารถเข้าปากใบได้และที่สำคัญนะครับตัว Eco Plus ตัวนี้มาพร้อมกับแคลเซียมถึง 4% ตัวแคลเซียมนะครับจะช่วยขยายผลสำคัญคือต้องมีการเพิ่มเซลล์ขยายเซลล์ดังนั้นแคลเซียมจะทำให้ผนังเซลล์มีปริมาณที่มากขึ้นนะครับและแข็งแรงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการปริแตกขณะที่กำลังเคลื่อนย้ายอาหารจากใบกิ่งก้านมาที่ผลนั่นเองครับตรงนี้สำคัญมากคือถ้าไม่มีแคลเซียมผลอาจจะปริแตกได้และถ้าไม่มีโบรอนนะครับขั้วไม่เหนียวพืชกินไม่ทันก็ขยายเกินทำให้น้ำหนักเนี่ยเยอะเกินนะครับจะหลุดร่วงได้ดังนั้นนะครับสำคัญเลยช่วงนี้โบรอนต้องรีบฉีด ฉีดสะสมไว้ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาแน่นอนดีกว่ามาเติมทีหลังนะครับแคลเซียมโบรอนอีโคพัทขวดนี้นะครับแคลเซียม 4% และโบรอน 1% ซึ่งโบรอนนะครับสูงมากวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้พี่น้องเกษตรกรครับ1 ลิตรนะครับจากปกติ650 บาทวันนี้เหลือเพียง189 บาทเท่านั้นยังไม่พอจัดให้ครับจัดหนัก6 ขวดจากปกติ 3,900 บาทวันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง999 บาทเท่านั้นครับจะส่งฟรีทุกออเดอร์เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับท่านใดสนใจทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม เลือกซื้อแคลเซียมโบรอนที่ดีนะครับอย่าลืมขอดูใบรับแจ้งที่ถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรด้วยครับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นและความรู้ดีๆที่หาที่ไหนไม่ได้เลยครับผม